การ์ดเวทมนต์กับดักของพวก Amazoness ที่จะทำให้กองทัพของพวกเธอนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้จะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักของพวกเหล่า Amazoness มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับมอนสเตอร์นี่คือทำไปแล้ว 20 กว่าตัวนะครับซึ่งก็มีเยอะนะก็เลยต้องแยกเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักมาเป็นคลิปนี้เนาะมันก็อาจจะเหมือนกับเป็นชนเผ่าหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เขาเนี่ยต้องมีการเตรียมกับดักอะไรพวกนี้ไว้ต้อนรับ หรือเอาไว้เล่นงานคนที่กล้าบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของเขาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการตีความแบบแนวแนวมโนนิดนึงของผมนะวันนี้ก็จะมีการ์ดเวทมนต์6ใบนะครับแล้วก็จะมีเป็นการ์ดกับดักอีก8ใบจะมาคุยให้ฟังกันว่าพวกมันนี้นะครับผมสามารถเอาไปใช้กับพวก Amazoness ได้ยังไงนะครับซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนกับใช้กับกองทัพของพวก Amazoness นะครับคือแบบว่าอาจจะเจาะเป้า1ตัวอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันสามารถเสริมทัพให้ Amazoness ถูกอัญเชิญแบบพิเศษได้บ้างมีความแข็งแกร่งขึ้นในตัวของมันบ้างนะครับอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่น่ากลัวมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าว่าการ์ดเวทมนต์กับดักเหล่านี้เนี่ยทำให้ Amazoness แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับการ์ดใบแรกเลยนะครับผม Amazoness Village ครับ Amazoness Village เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ก็มาเลยครับผมทำให้มอนสเตอร์ Amazoness ที่อยู่บน field นั้นมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 point ครับแล้วก็ turn ละครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Amazoness ของเราเนี่ยถูกทำลายลงสู่สุสานไปนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการต่อสู้ หรือไม่ว่าจะเป็นจากเอฟเฟกต์ของการ์ดก็ตาม เราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Amazoness ที่มีเลเวลดั้งเดิมนะครับเท่ากับหรือน้อยกว่ามอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปนั้นอัญเชิญแบบพิเศษจาก deck ลงมาได้ 1 ตัวครับผมนี่สมกับเป็นหมู่บ้าน ตัวหนึ่งตายไปปุ๊บอีกตัวหนึ่งต้องมาเสริมทัพทันทีนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมจอมคาถา Amazoness ครับจอมคาถา Amazoness เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมการ์ดใบนี้นะมันจะสามารถทำให้เราสลับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Amazoness ของเรากับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับซึ่งก็คือเราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ตัวนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็นพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Amazoness บน field ของเราแล้วพลังโจมตีของมอนสเตอร์ Amazoness ของเราก็จะกลายเป็นพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งการสับเปลี่ยนพลังนี้จะอยู่ได้ถึงสิ้น turn เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ remark ไว้อีกนิดนึงนะครับเคยดูในอนิเมะคุจกุไมใช้การ์ดใบนี้ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับผมความเป็นจริงไม่ได้นะครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมวิชาลับ Amazoness ครับวิชาลับ Amazoness เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเอามาใช้กับพวกการ์ดฟิวชั่นได้นะการ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกต์นะครับซึ่งแต่ละเอฟเฟกต์นั้นเราสามารถเลือกใช้ได้ในแต่ละ turn นั้นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ฟิวชั่น1ตัวนะครับผมซึ่งมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจะต้องมีวัตถุดิบฟิวชั่นเป็นพวกมอนสเตอร์ Amazoness นะครับเราส่งวัตถุดิบของ Amazoness เหล่านั้นจากบนมือจากบน field เนี่ยลงสู่สุสานไปแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับก็คือในช่วง main phase ของเรานั้น เราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้จากสุสานออกไป ใน turn นั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะอัญเชิญฟิวชั่นมอนสเตอร์ Amazoness เราสามารถที่จะเอาวัตถุดิบนะครับผมเป็นมอนสเตอร์ Amazoness ที่อยู่ใน Extra Deck 1 ตัวแทนวัตถุดิบการอัญเชิญฟิวชั่นนั้นได้ครับคือปกติการอัญเชิญฟิวชั่นมันก็จะใช้การ์ดบนมือเราใช่ไหมใช้การ์ดบน field ใช้การ์ดในสุสานอะไรพวกนั้นไปแต่ว่าเอฟเฟกที่ 2 ของวิชาลับ Amazoness อันนี้นะครับทำให้เราสามารถใช้วัตถุดิบจาก Extra Deck ได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมสมบัติลับ Amazoness ครับสมบัติลับ Amazoness เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยสามารถสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness เท่านั้นครับการ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อเราสวมใส่มันเสร็จปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ Amazoness ที่เราสวมใส่นั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ turn ละ1ครั้งนะครับแล้วก็ถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับทำการโจมตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งเมื่อจบช่วง damage step แล้วนั้นให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้ทิ้งไปครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับผม Amazoness Call ครับ Amazoness Call หรือก็คือเสียงเรียกของ Amazoness นั่นเอง เสียงเรียกของ Amazoness นี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมซึ่งการ์ดชื่อนี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นเอฟเฟกของมันก็คือว่าเราสามารถเลือกการ์ด Amazoness นะครับที่ไม่ใช่การ์ด Amazoness Call นะจากใน deck 1ใบเพิ่มขึ้นมาบนมือหรือส่งลงสุสานไปก็ได้ครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับก็คือในช่วง main phase ของเราเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกมไปได้ หลังจากนั้นให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Amazoness ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวครับใน turn นั้นนะครับผมเราจะสามารถใช้มอนสเตอร์ที่เราเลือกตัวนั้นนะโจมตีได้เท่านั้นครับแต่ว่ามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะครับจะสามารถโจมตีมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ทุกตัวครับผมตัวละ 1 ครั้ง ซึ่งถ้าเอฟเฟกนี้นะครับเอาไปใช้กับพวก Amazoness level สูงๆนะโอ้โหบอกได้เลยว่าบันเทิงครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับผมจิตใจนักสู้แห่ง Amazoness ครับจิตใจนักสู้แห่ง Amazoness เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานมันเสร็จปุ๊บมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness ของเรานะครับถ้าเกิดว่าโจมตีมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีสูงกว่ามอนสเตอร์ Amazoness ตัวนั้นเนี่ยในช่วงที่กำลังคำนวณความเสียหาย พลังโจมตีของมอนสเตอร์ Amazoness ของเราจะเพิ่มขึ้น 1,000 point ครับซึ่งก็เป็น 2 เงื่อนไขนะครับก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้นในช่วงที่โจมตีเท่านั้นแล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อมีพลังโจมตีต่ำกว่านั่นเองครับผมต่อไปจะมาเป็นการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดกับดักใบแรกเลยคือ Amazoness Shamanism ครับ Amazoness Shamanism นะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราประกาศใช้งานมันปุ๊บให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับหลังจากที่ทำลายตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Amazoness ที่อยู่ในสุสานของเรานั้นนะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ในสภาพหงายหน้าตั้งรับตามจำนวนของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปด้วยเอฟเฟกต์แรกนะครับผมสมมุติว่าเราบึ้มไอ้ Amazoness 3ตัวที่อยู่บน field ของเราปุ๊บเราก็เหมือนกับจะสามารถอัญเชิญ Amazoness อีก 3 ตัวที่อยู่ในสุสานของเรานั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้นั่นเองการ์ดใบต่อไปนะครับผมจิตใจที่มุ่งมั่นแห่ง Amazoness ครับจิตใจที่มุ่งมั่นแห่ง Amazoness อันนี้นะครับผมเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะครับก็คือเราสามารถเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Amazoness จากในสุสานของเรา แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งโจมตีได้เลยครับผมแล้วก็ มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมคือจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราอัญเชิญมานั้นมันสามารถโจมตีได้มันจะต้องโจมตีครับผมหมายความว่ามันบอกว่าให้เชิญมาในสภาพตั้งโจมตีอยู่แล้วใช่ไหมเปลี่ยนเป็นตั้งรับก็ไม่ได้แล้วมันต้องโจมตีเท่านั้นด้วยครับเมื่อการ์ดใบนี้หายไปจาก field นะครับผมกลับขึ้นมือหรือว่าจะเป็นถูกทำลายก็ตามเนี่ยให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมานั้นด้วยแล้วถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่อัญเชิญมานั้นถูกทำลายไปก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้ด้วยเช่นกันครับผมก็คือเหมือนกับเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องที่เอามาสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับซึ่งก็มีอยู่แบบนี้เนาะการ์ดกับดักต่อเนื่องที่เรียกมอนสเตอร์มาจากสุสานนะครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการไล่ล่าของ Amazoness ครับการไล่ล่าของ Amazoness นะครับผมก็เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดกับดักใบนี้มี3เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 คือ turn ละครั้งนะครับผมในช่วงที่เป็น Battle Phase ของเราหรือของอีกฝ่ายก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ Amazoness 1ตัวจากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ครับแล้วก็มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 500 point ไปจนกว่าจะถึงช่วงจบ turn ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Amazoness ของเรานั้นมีการต่อสู้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับในช่วงของ damage step นั้น remove มอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งออกจากเกมไปได้เลยครับการ์ดใบนี้นะถ้ามันถูกทำลายลงสุสานไปนะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Amazoness ที่อยู่ในสุสานของเรา1ตัวแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาแบบพิเศษได้ครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็คือเอาไว้เรียกพวก Amazoness ลงมาต่อกรกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ turn ของเราก็ได้ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะอย่างของใน turn อีกฝ่ายหนึ่งที่เราเรียกออกมาปุ๊บก็น่าจะปลอดภัยประมาณหนึ่งเพราะว่าพลังโจมตีมันก็เพิ่มขึ้น 500 point ไว้ก่อนนะครับแล้วยิ่งถ้ามันโจมตีแล้วรีมูฟอีกฝ่ายหนึ่งออกจากเกมไปได้นี่คือแบบเอฟเฟกต์โหดจริงนะสำหรับใบนี้การ์ดใบต่อไปนะครับผมพลธนู Amazoness ครับพลธนู Amazoness เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีและบน field ของเรานั้นมีการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness อยู่เท่านั้นนะครับเมื่อเราเปิดใช้งานการ์ดกับดักใบนี้ปุ๊บมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะต้องกลายเป็นสภาพตั้งโจมตีแล้วถ้าในนั้นมีมอนสเตอร์ที่เป็น reverse อยู่นะครับเอฟเฟกต์ reverse ก็จะไม่ทำงานด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่กลายมาเป็นสภาพตั้งโจมตีทั้งหมดนั้นนะครับก็จะลดลง 500 point ด้วยแล้วก็มอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะต้องโจมตีมาที่เราครับผมก็คือว่าเป็นเอฟเฟกต์บังคับโจมตีนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์พลังป้องกันสูงๆแล้วก็พลังโจมตีกระจอกกระจอกนี่คือเอฟเฟกต์นี้สามารถพลิกเกมได้เลยนะครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมน้ำพุร้อนลับแห่ง Amazoness ครับน้ำพุร้อนลับแห่ง Amazoness นะครับเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดกับดักใบนี้นะ สุดยอดมากน้ำพุร้อนก็มาแล้วครับผมสำหรับชนเผ่า Amazoness นะการ์ดใบนี้นะครับผมมี2เอฟเฟกต์ครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานการ์ดกับดักใบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำตอนเปิดใช้งานการ์ดกับดักใบนี้นะครับก็คือจะต้องเอาการ์ดมอนสเตอร์ Amazoness จาก deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ 1 ตัว หรือให้เราเลือกมอนสเตอร์ Pendulum Amazoness นะครับจากใน deck นั้นลงมาวางใน Pendulum Zone ของเราได้ครับผมส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ Amazoness ของเราที่อยู่บน field ต่อสู้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้นั้นนะครับผมหลังจากที่เราได้รับความเสียหายนั้นเสร็จปุ๊บเราจะสามารถฟื้น life point ได้เท่ากับจำนวนความเสียหายที่เราได้รับครับคือบอกได้เลยว่าถ้าเราโดนโจมตีและเราไม่ตายปุ๊บเนี่ยพลังชีวิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาครับผมตามจำนวนที่เสียไปเท่ากับว่าเหมือนเราเป็นอมตะได้ประมาณหนึ่งนะครับวิธีแก้เกมของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือมอนสเตอร์ของเรานั้นจะต้องไม่มีเป็นมอนสเตอร์ Amazoness และอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีผู้เล่นโดยตรงอย่างเงี้ย life point ก็จะไม่ฟื้นนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการเข้าเฝ้า Amazoness ครับการเข้าเฝ้า Amazoness เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์อยู่ 2 อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่ 1 ก็คือว่าในช่วงที่เราใช้งานการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเราหรือมอนสเตอร์ Pendulum ที่หงายหน้าอยู่ที่ Extra Deck ของเราซึ่งมอนสเตอร์ตัวนั้นจะต้องเป็นมอนสเตอร์ Amazoness ด้วยนะครับเราสามารถเอามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือ 1 ตัวหรือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเป็นมอนสเตอร์ Pendulum Amazoness เราก็เอาไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ได้ครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Amazoness อยู่แล้วอีกฝ่ายนะครับมีการอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ลงมาบน field เนี่ยเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเป้าหมายได้ครับผมแล้วก็พลังชีวิตของเราจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นครับผมผมบอกเลยนะว่าเอฟเฟกต์เนี้ยเอาไปใช้กับ deck Cyber Dragon นี่คือสบายเลยนะเพราะว่าไอ้พวก Cyber Dragon มันแบบอัญเชิญพิเศษเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็บางทีอัญเชิญแบบ power bond มาอย่างเงี้ยพลังชีวิตของเราก็เพิ่มขึ้นได้มหาศาลเลยการ์ดใบต่อไปนะครับผมฉากช่วยชีวิตครับฉากช่วยชีวิตเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะมี artwork 2แบบนะครับ artwork ที่ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็น artwork อัปเดตนะครับ artwork เก่ามันจะเป็นแบบว่ามีกิโยตินไงดูโหดร้ายนะครับผมเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น artwork นี้แทนซึ่งไอตัวการ์ดกับดักนี้นะครับผมมันก็ยังมีเอฟเฟกต์เดิมนะแม้ว่าจะเปลี่ยน artwork ไปเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness ที่อยู่บน field ของเรานั้นตกเป็นเป้าของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถใช้งานการ์ดกับดักใบนี้เพื่อที่จะเอาการ์ดมอนสเตอร์ที่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูนั้นกลับขึ้นมาบนมือแล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งลงไปแทนได้ครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายแล้วนะครับผมทางเลือกของราชินีครับทางเลือกของราชินีนะครับผมการ์ดใบนี้เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือสามารถใช้งานได้ตอนที่มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Amazoness ที่อยู่บน field ของเรานั้นถูกทำลายไปจากการต่อสู้ครับผมเมื่อมอนสเตอร์ตัวนั้นถูกทำลายไปจากการต่อสู้เราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์1ตัวที่ติดชื่อ Amazoness และมีเลเวล4หรือต่ำกว่านะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก deck ได้เลยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของ Amazoness นะครับผมเท่าที่ผมเล่าไปก็เป็นไงบ้างครับส่วนใหญ่เอฟเฟกต์ก็ผมมองว่าใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะกับพวก Amazoness ทั้งหลายที่ผมเคยเล่าให้ฟังไว้ในคลิปที่แล้วนะครับคือแบบอะไรก็อัญเชิญแบบพิเศษตัวนี้ตายไปอัญเชิญอีกตัวหนึ่งมา turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ด้วยอะไรเงี้ยเอฟเฟกต์แบบดีมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดเคยมีประสบการณ์เล่นพวก deck Amazoness นะครับใช้มอนสเตอร์ตัวไหน combo กับการ์ดเวทมนต์กับดักใบไหนอะไรพวกเนี้ยมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นอยากแชร์ combo อะไรงี้ก็จัดกันเข้ามาเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ